สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งวันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้มาพบเจอกันนะครับ จะบ่ายสองแล้วนะครับเนาะ ก็นี่นะครับก็ นี่ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับจะบ่ายสองแล้วนะครับเนาะ ก็พอดีเมื่อเช้ายุ่งๆนะครับเนาะพา ไปส่งเด็กส่งอะไรเสร็จก็นะครับเอารถไปเข้าเคมนะครับเอารถไปเข้าเคมนะครับ ก็เลยเอารถไปเสร็จก็ต้องนั่ง ไลแมนนะครับเนาะกลับมานะครับ ที่รถรับจ้างนะครับเนาะแท็กซี่พวกนั้นนะครับเนาะกลับมาก็เลย เพิ่งกลับมาเสร็จนะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ มาชมพระส่องพระกันเช่นเคยนะครับผมนะตาม <coughs> สไตล์ของช่องเรานะครับผมนะ ก็นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นนะครับ แพะเขาควายเผือกนี่นะครับ แกะเก่านะครับเนาะนะครับแกะเก่านะครับเนื้อหาเก่าดีนะครับนี่ แล้วก็เลี่ยมใช้นะครับเก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับเนาะเพราะ นะครับตัวแพะเขาไม่มีที่ห้อยนะครับเนาะเขาก็เลี่ยมเป็นกระเช้านะครับ เนี่ยคลาสสิกดูนะครับเก่าดีนะครับเนาะ เนี่ย ขึ้นไขหมดแล้วไหมครับเหลืองๆเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเทียนหมดแล้วไหมครับ เขาควายนะครับเขาควายเผือกเขาจะไม่ดำนะเขาจะออกวันน้าอย่างเงี้ยนะครับ ส้มๆแดงๆนะครับเนาะเขาควายเผือกนะครับเนาะ นะครับ ที่นะครับเนาะมีรอยจานเลยนะที่นะครับนะผมบอกกันตรงๆนะครับนะครับ ผมนะครับ ผมดูไม่ออกนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นของหลวงพ่ออ่ำหรือหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกนะครับ <coughs> เพราะหลวงพ่ออ่ำนะครับเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อรัตน์นะครับแต่หลวงพ่ออ่ำเนี่ยก็อยู่ยุคราวๆ2490นะครับหรือก่อน 2500 นิดเดียวนะครับเนาะแล้วหลวงพ่อรัตน์นะมรณภาพปี 2530 นะครับนะครับดูนะครับ2490นะครับเห็นไหมครับก่อน 2500 นิดเดียวนะครับเนาะนี่นะครับ เนื้อหาเขาถึงยุคสบายๆครับ <coughs> เห็นไหมครับ คือถึงยุคหลวงพ่ออ่ำสบายๆนะครับเนาะผมก็เลยนะครับเนาะดูไม่ขาดว่าเป็นหลวงของหลวงพ่ออ่ำหรือของหลวงพ่อรัตน์นะครับเนาะ นะครับเพราะท่านเป็นศิษย์อาจารย์กันครับนะครับศิลป์ต่างๆก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย นะครับแต่ผมดูนะครับเก่าดีนะครับเก่าดีนะครับเลี่ยมใช้ก็นะครับ เนี่ยคลาสสิกดีนะครับเนาะ ทำไมผมถึงดูไม่ออกว่าเป็นของหลวงพ่ออ่ำหรือของหลวงพ่อรัตน์นะครับเนาะ เพราะผมนะครับ ผมไม่ชำนาญนะครับเนาะพูดตรงๆนะครับไม่โกหกหลอกอะไรกันนะครับผมไม่ชำนาญนะครับผมไม่เป็นผมก็บอกว่าผมไม่เป็น นะครับมันมีหลักฐานทุกอย่างนะครับคุณลองย้อนไปดูนะคลิปผม 1,200 กว่าคลิปมีแพะ วัดหนองกระบอกไหม ถูกไหมครับ แต่ผมบอกว่าผมชำนาญตะกรุดเครื่องรางแล้วย้อนกลับไปดู 1,200 คลิปมีตะกรุดเครื่องรางเยอะไหมมีรักเยอะไหมถูกไหมครับ นะครับ คนเรานะครับเนาะมันไม่ใช่ปากว่าตาขยิบนะครับมันไม่ชำนาญแต่คุณลง นะครับ <coughs> คุณลงมาเต็มเลยอะนะครับเนาะ คุณลงมาเต็มเลยนะครับผมลงแพะสมมุตินะลงแพะมาเต็มเลย นะครับแต่พอ ก้ำกึ่งบอกว่าไม่ชำนาญมันไม่ถูกถูกไหมครับไปดูนะ 1,200 คลิปไม่มีแพะเลย นะครับเพราะผมไม่ชำนาญแล้วผมไม่ค่อยได้มานะครับเนาะ นะครับแต่ไปเจอบ้านๆนะครับเนาะเนื้อหาดีๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เราไม่ชำนาญใช่ไหมครับแต่เราดูความเก่าเป็นนะครับเพราะเก่าจริง นะครับเก่าจริงครับนะครับก็เลยได้เอามานะครับ แต่นะครับเราก็มาบอกกันว่านะครับเนาะ ดูไม่ขาดนะครับว่าเป็นหลวงพ่ออ่ำหรือหลวงพ่อรัตนะครับ แต่สินไปทางนั้นวัดหนองกระบอกนะครับนะดูนะครับนะ เครื่องรางนะครับเนาะเขาเล่นกันมานมนานดูความเก่าให้ขาดดูให้ถึงยุคนะครับเนาะ หลวงพ่ออ่ำนะครับ2490นะครับแกะเก่านะครับดู แกะเก่านะครับเนาะ เนื้อหาเขาควายเผือกเก่าเห็นไหมครับ2490นะถึงยุคสบายๆถึงยุคหลวงพ่ออ่ำสบายๆนะครับเนาะ เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ แต่ก็นะครับเนาะ <coughs> ด้วยความที่เราไม่ชำนาญนะครับเนาะ เราก็บอกว่าเราดูไม่ออกเราดูไม่ขาดว่าเป็นหลวงพ่ออ่ำหรือหลวงพ่อรัตนะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือนะครับแกะเก่าเนื้อเก่านะครับแล้วก็เลี่ยมใช้เก่าๆเดิมๆบ้านๆเนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ ก็บอกกันตรงๆนะพี่ นะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะนะครับถ้าลงบ่อยๆนะครับก็คงจะแบบชำนาญนะครับแต่ 1,200 คลิปผมไม่มีแพะเลยนะ ครับแต่ตะกรุดนะครับเนาะผมชอบผมชำนาญผมบอกว่าผม เอาตัวรอดได้ตะกรุดผมก็มีเยอะนะครับดูรักต่างๆวันก็เลยดูบ่อยๆนะครับก็เลยได้ดูกันบ่อยๆเพราะเราชำนาญนะครับ มันก็เท่านั้นเองนะวิธีแบบนะ เล่นพระนะครับเนาะเราเก่ง เราพอดูได้เราก็บอกเราดูได้นะครับอันไหนเราไม่ชำนาญเราก็ ไม่เห็นต้องหลอกลวงกันเลยเนาะนะครับ ก็บอกไม่ถนัดก็ไม่ถนัดนะครับดูไม่ขาดก็ไม่ขาดนะครับเนาะ นะครับ ก็มานะครับ <coughs> เช่นเคยนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ ก็จะดูไหมครับดูความเก่านะครับเนาะแกะเก่านะครับเลี่ยมเก่านะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ไหมครับ การเลี่ยมมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับจับกระเช้านะครับเนาะ <coughs> นี่ นะครับ ดูนะครับเนาะนี่ จับกระเช้าเห็นไหมครับขนาดไอหูนะครับยังกินน้ำประสานเลยนะครับเนาะกินน้ำประสานเชื่อมไว้นะครับเชื่อมเก่านะ ครับ ก็เป็นนะครับ เป็นแนวคิดเป็นวิธีการทำของนะครับคนในยุคนั้นเห็นไหมครับนี่ ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆนะครับเนาะ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ หลวงพ่อรัตเห็นไหมครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับมันก็จะมีเห็นไหมครับเนาะหลวงพ่อลัดหลวงพ่ออ่ำนะครับท่านก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เห็นไหมครับนะบางอันก็หลวงพ่อแพะหลวงปู่อ่ำนะครับเนาะ ที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อลัดนะครับเนาะเราก็ให้ดูกันนะครับ นี่นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับเนาะก่อนจะมาลงกล้องส่องกันนะครับ <coughs> ก็เช่นเคยนะครับเนาะสไตล์ช่องเรานะครับนะก็พูดคุยกันนะครับทักทายกันนะครับเนาะก่อนจะไปลงกล้องนะครับเนาะ นะครับ มันก็นะครับเนาะมันก็จะมีขออีกเม้นต์หนึ่งแล้วกันนะครับมันก็จะมีเม้นต์หนึ่งนะครับเนาะนะครับอันนี้คือผม เอาเม้นต์มาเนี่ยนะครับเนาะผมไม่ได้บล็อกเขานะครับเนาะ คือเราผมเม้นคือเม้นผมเนี่ยผมไม่ได้ว่า ต้องว่ากันต้องทะเลาะกันนะครับเนาะ ผมขอชี้แจงนะครับในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจแต่ผมตอบเขาไปแล้วล่ะนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่บางท่านนะครับเนาะคือไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับผมก็จะชี้แจงให้เข้าใจด้วยกันนะครับว่าเจตนาผมเนี่ยมันคือยังไงนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับเนาะ ก็พี่คนนี้เขาเม้นมานะครับนะว่านะครับอยากให้ดูนะครับอยากให้นำเสนอประวัตินะครับอยากให้ดูความเก่าอะไรเงี้ยนะครับ นะครับถ้าเพื่อนๆพี่นะครับที่ติดตามผมมานานนะครับเนาะ ผมจะเน้นตลอดนะครับเรื่องประวัติแนวทางการเล่นหาแล้วก็เนื้อหาความเก่าผมจะเน้นตลอดนะครับเนาะ อันนี้ข้อนี้นะครับคืออยากจะตอบว่านะครับเนาะให้ดูผมหลายๆคลิปนะครับอันนั้นมันเป็นแนวทางของผมอยู่แล้ว นะครับ เป็นแนวทางช่องผมอยู่แล้วนะครับเนาะประวัติ เนื้อหาความเก่าเนี่ยนะครับมันเป็นแนวทางของผมอยู่แล้วนะครับ คือนะครับคุณอาจจะเพิ่งดูหรือยังไงก็นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่มันเป็นแนวทางของผมมาตลอดอยู่แล้วนะครับ <coughs> แล้วก็นะครับเนาะ เขาก็พูดประมาณว่านะครับเนาะ คือไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะครับเนาะ ที่นะครับ ผมมักจะเปรียบเปยนะครับเนาะเปรียบเปยคนนั้นคนนี้คือข่าวสารในวงการพระนั่นแหละนะครับคือเราคุยกันนะครับเนาะ นะครับ เรื่องอื่นที่เขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับนะครับที่ นะครับ <coughs> คือไม่ต้องไปพูดเรื่องของคือไม่ต้องไปพูดเรื่องของคนอื่นนะครับเนาะนะครับ แต่นะครับเนาะเรื่องของคนอื่นนะครับเนาะมันก็คือเรื่องการมันก็คือเรื่องในวงการพระไม่มี เราบอกกล่าวกันนะครับเนาะถูกไหมครับ ผมไม่อยากนะครับผมพูดนะครับบางทีผมให้แง่คิดนะครับผมไม่ได้ไปนั่งตั้งตาด่าเห็นไหมครับผมมีอะครับไปนั่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาด่าคนนั้นคนนี้ ไม่มีนะครับ แล้วผมด่าคนโดนฟ้องเละเทะไปแล้วล่ะครับนะครับ เราพูดให้แง่คิดกัน นะครับทำไมถึงต้องพูดครับนะครับพูดเตือนกันให้แง่คิดกันครับนะให้ จะได้ไม่ต้องหลงเป็นเหยื่ออะไร เหยื่อของการปั่นราคาพระ ถูกไหมครับคนเข้ามาใหม่เฮ้ยอันนั้นมันดีอันนั้นมันแพงต้องซื้อต้องซื้อสุดท้ายก็ติดดอยก็เป็นเหยื่อ นะครับเห็นไหมครับนะครับวงการไหนนะครับ ถ้าเห็นแก่เงินนะครับหรือใช้เงินนำหน้ามันพังพินาศหมดนะไม่ว่าจะวัดเห็นไหมครับมีเงินเยอะเห็นไหมครับ ที่วัด ไร่ขิงเห็นไหมครับ หรือว่าระบบราชการ ถูกไหมครับ ถ้านะครับนะคุณเอาเงินนำหน้านะครับนะ เอาเงินนำหน้าทุกสิ่งทุกอย่างวงการไหนนะครับนะ มันมีเงินเข้ามาไอเนี่ยนะครับเอาเงินนำหน้านะครับมันต้องแพงเก็บไปแล้วมันต้องแพงนะมันแพงนะครับไม่ได้พูดถึงพุทธคุณอะไรเลย นะครับมันแพงเก็บไว้แพง มันพังพินาศหมดครับ นะครับ ผมก็อยากจะพูดเท่านั้นเองนะครับไม่อยากจะให้แบบคนอื่นเป็นเหยื่อนะครับอยากจะให้เข้ามาในวงการพระเนี่ยนะครับ เพราะความศรัทธานะครับเนาะเพราะพุทธคุณนะครับเพราะพุทธศิลป์ นะครับ พระนะครับผมพูดตลอดนะครับเนาะมันไม่จำเป็นต้องปั่นราคานะครับ เขามีนะครับนะเขามีคุณค่าของเขาก็คือนะครับ ความเก่า นะครับ เขามีมูลค่าของเขาก็คือความเก่าอยู่แล้วนะครับเนาะ นะครับไปนานๆนะครับนะมันก็มีคุณค่าของเขาความเก่าความหายากถูกไหมครับ เห็นไหมครับทำไมคนไปดูวัดเก่าที่เมืองอยุธยาวัดเล็กๆแต่เป็นแบบเก่าเขาก็ยังไปดูได้ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ มันมีคุณค่าครับนะวัดใหม่ทุกวันเนี้นะครับ เขาไม่มีจุดขายที่ความเก่ามันก็ไม่มีค่าอะไรถูกไหมครับก็ต้องไปจุดขายอย่างอื่นนะครับสร้างสวยงามถูกไหมครับ มีพระองค์ใหญ่ถูกไหมครับ นะครับพระใหม่นะครับ จุดขายความเก่าไม่มีไงนะครับ ก็เลยมาเอาเงินนำหน้า นี่เห็นไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยบัตรจอง10,000แม่งวันนี้มา 15,000 แล้วมึงพรุ่งนี้ 18,000 นะเว้ย แม่งวันนั้น 23,000 อุ้ยแล้วมันผลิตสร้างแล้ววันเสกมึงเชื่อกู 40,000-50,000 นะครับ คนที่หลงเข้ามาไม่ทันเกมหลงเข้ามานะครับติดดอย 50,000 นะครับ เห็นไหมครับพระออกมา เหลือเท่าไหร่ผมถามหน่อย แล้วไม่ทันเกมก็มาว่าวงการพระมันโกหกหลอกลวงมาทำเขาก็มาทำคอนเทนต์ด่ากัน พอมีคนทำคอนเทนต์ด่าก็อห่อหมกไปได้เพราะเขาโดนมาไงเขาโดนหลอกมาไง ถูกไหมครับ นะครับมันเป็นความหวังดีนะครับที่อยากจะให้เอาความศรัทธานำหน้า อย่ามาเพราะเงิน นะครับว่าเอ้ยมันเก็บมันจะแพงมึงดูสินะครับเมื่อวาน 15,000 18,000 เห็นไหมครับ ถูกไหมครับ คุณก็จะเสียใจนะครับเพราะพระมีขึ้นมีลงแล้วมันมีการปั่นราคานะครับ นะครับถามจริงๆครับถ้าคุณมองไม่เห็นภาพคุณดูองค์จตุคามรามเทพนะครับ นะ สมัยก่อนมีนะครับบางรุ่นเป็นแสนเป็นล้านนะแล้วคุณลองย้อนกลับไปดูนะครับ องค์ที่เป็นแสนเป็นล้านสมัยก่อนนะเพราะมันก็หลายปีแล้วนะองค์จตุคามน่าจะ10 กว่าปีแล้วมั้ง อย่าพึ่งนะครับ สมัยผม โอ้ย40 20เนาะน่าจะได้นะครับเนาะประมาณ20ปีนะครับเนาะ ไอ้จตุคามพีคๆนะครับเนาะน่าจะ20ปีนะครับเนาะเห็นไหมครับ สมัยนั้นนะมีนะครับองค์เป็นแสนเป็นล้านนะครับแล้วคุณย้อนกลับไปดูองค์เป็นแสนเป็นล้านสมัยนั้นนะราคาทุกวันนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ครับ ถูกไหมครับ แล้วมันใช้ตรรกะนั้นได้ไหมถ้าเก็บไปนานแล้วมันจะขึ้นมันขึ้นไหมอะ ถูกไหมครับ มันเท่านั้นเองครับนะครับถ้าคุณ หลงอยู่กับราคานะครับนะครับมันก็จะมีความทุกข์อย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้านะครับคุณศึกษา คุณดูเป็นคุณศรัทธานะครับมันก็จะเป็นความสุขนะครับ เก็บด้วยพุทธศิลป์นะครับพระใหม่ก็เก็บได้ครับท่านคุณศรัทธาเขาคุณศรัทธาหลวงพ่อนะครับพุทธศิลป์สวยงามเครื่องไม้เครื่องมือสวยงามแกะสวยงาม นะครับเหมือนวัดใหม่ มีพระใหญ่พระโตสร้างวัดสวยงามถูกไหมครับเก็บพระพุทธศิลป์ถ้าเล่นพระเก่านะครับนะก็เก็บความเก่านะครับเหมือนเราไปเสพเมืองเก่ากรุงศรีอยุธยานะครับ กรุงสุโขทัยกำแพงเพชรเห็นไหมครับวัดเก่าๆนะครับ เฮ้ยวัดนี้มีสถูปเก่านะมันก็ไม่ได้ใหญ่โตนะครับทำไมคนไปดู เพราะมีความเก่าไงครับเขาก็คิดถึงอ๋อบ้านเมืองเราสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้เนาะ ถูกไหมครับ มันก็แค่นั้นเองไม่มีนะครับเนาะนะครับ ก็อยากจะแบบมันเป็นคำเตือนกันนะครับเนาะมันมีความหวังดีที่เราเตือนกันมากกว่านะครับเนาะมันไม่ได้ว่าไปนั่งโจมตีอะไรใครหรอกครับนะครับ ก็มานะพี่นะครับนะ มาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นนะครับเนาะ แพะนะครับเนาะเขาควายเผือกนะครับเนาะที่แกะเก่านะครับแล้วก็เนื้อหาเก่าดีนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นศีลวัดหนองกระบอกนะครับเนาะนะครับ เขาควายเผือกนะครับนะเขาจะเป็นวันน้าอย่างเงี้ยแหละส้มๆอย่างเงี้ยนี่นะครับ นี่ แกะเก่านะครับเนาะ แล้วก็เลี่ยมใช้เก่าดีนะครับ เห็นไหมครับเนาะ หูก็เชื่อมนะครับกินน้ำประสานเก่านะเห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะครับเนาะเก่านะครับนะวันหน้าเขาควายเผือกนะครับนี่ จอกวันหน้าอย่างนี้นะครับ แดงๆนะครับผมนะ นี่ดูใต้ถูใต้ฐานนะ เก่านะไม่มีนะ มีจานนะครับเนาะ นี่นะมีจานนะครับเนาะ เก่าดีครับนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมก็ด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ